คลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะมาพูดถึง BITCOIN นะครับแล้วก็ไม่ได้มีแต่แค่ BITCOIN ยังมี altcoin ต่างๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Luna Cardano Astar นะครับแล้วก็อีกหนึ่งโปรเจกต์เก่าแก่ แล้วก็ไม่ค่อยมีคนพูดถึงก็คือ Monero นั่นเอง ซึ่งอาจที่จะเป็นโอกาสอะไรบางอย่างกับเพื่อนๆชาวคริปโตในช่วงนี้ก็เป็นไปได้นะครับผมโอเคก็อย่างเช่นเคยนะครับก่อนที่ไปดูกันยังไงฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับผมแล้วก็ทีมงานคริปโตเราที่รวบรวมข้อมูลมา แบ่งปันกันในวันนี้หน่อยนะครับ ขอเวลา 2 วินาทีนะครับฝากกดไลค์หน่อยเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยครับ เรื่องแรกนะครับผมขอเริ่มต้นในเรื่องเกี่ยวกับ BITCOIN กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ เป็นเรื่องของชาร์ตราคาเนาะหรือว่าตัว technical analysis นะครับ ก็เรียกว่าตอนนี้ชาร์ต week ของ BITCOIN นะครับทำท่าทำทาง เป็นในเชิงของตัว pattern เนาะตัว ascending triangle นะครับ หลายคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเนาะสำหรับการบีบตัว ในชาร์ตสามเหลี่ยม ในครั้งนี้นั่นเองนะครับ ก็ต้องรอจับตาเนาะว่า หลังจากที่ตกลงมาถูกต้องไหมแล้วก็เป็น bear trap หลายคนก็ นึกว่าจะหลุดไปแล้วนะครับผมเรียกได้ว่ากลับขึ้นมาเขียวโอ้โห อย่างกันในหนังนะครับ มีพลิกล็อกตอนหลังเนาะก็ตอนนี้นะครับเด้งกลับขึ้นมาก็ต้องรอดูแหละว่าจะกลับขึ้นไป test ในช่วงที่ high ก่อนหน้านี้ หรือว่าประมาณสัก 48,000อะไรแบบนี้ได้หรือไม่นะครับ ก็ต้องรอดูเนาะว่าจะเบรกตรง ascending triangle ด้านบนได้หรือเปล่านะครับผมก็คิดว่าถ้าขึ้นไปได้เนี่ย อันนี้น่าลุ้นเนาะแต่ถ้าไม่ได้โอเคอาจที่จะต้องมาลุ้นแนวรับด้านล่างใหม่อีกทีหนึ่งนะครับผมก็รอจับตากันดูอย่างใกล้ชิดเลยเนาะสำหรับสถานการณ์ของ Bitcoin ในณขณะนี้นะครับ อันนี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจากทางคุณเกิร์ต แวนลาเจนด้วยนะครับ โอเค ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของข่าวดีที่เป็นในหนึ่งตัวตั้งตัวตีสำหรับราคา Bitcoin ช่วงนี้หรือเปล่า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะแต่ก็ถือว่าเป็นข่าวที่ดีมากๆแหละสำหรับ Bitcoin นั่นเองนะครับ เพราะว่าออสเตรเลียกำลังที่จะเปิด Bitcoin ETF หรือว่าเปิดให้ นักลงทุนสามารถที่จะเข้าไปซื้อได้ในสัปดาห์หน้านั่นเองนะครับ ซึ่งเป็น Spot ETF ด้วยนะ ถ้าใครติดตามกันมาเสมอนะครับ ผมจะสังเกตว่าที่ออสเตรเลีย approve ตัว Spot ETF ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้วนั่นเองนะ ซึ่งตอนนี้ ก็เพิ่งที่จะมีให้นักลงทุนสามารถที่จะเข้าไป ซื้อขายอะไรต่างๆ ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งก็ต้องจับตานะครับว่าโอเค ในปีนี้ออสเตรเลียมาแล้วเนาะสำหรับตัว Spot ETF นะครับ ปีหน้า จะ เป็นที่ประเทศอื่นหรือเปล่านะครับ อันนี้ต้องรอจับตาเนาะเพราะว่า ถ้าใครจำทองกันได้นะครับผมซึ่งผมก็จำไม่ได้หรอกแต่ผมก็ดูข้อมูลย้อนหลังเนาะก็คือเป็นในเรื่องของก่อนหน้าที่อเมริกาจะ approve ตัว Spot Gold เนี่ยก็คือเป็นที่ออสเตรเลีย approve ก่อน 1 ปีนั่นเอง แล้วก็ตามมาด้วยที่ทางอเมริกาเนาะเป็นไปได้ไหมที่ Bitcoin จะถูก approve สำหรับตัว Spot ETF ที่ทางอเมริกา อันนี้เพื่อนๆต้องรอจับตาสถานการณ์ของ Spot ETF อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ แล้วก็มีทาง Grayscale เนาะที่ได้เตรียมที่จะ convert สำหรับตัว Trust ให้กลายเป็น ETF ซึ่งก็โอ้โห3รอบแล้วนะครับผมสำหรับตัว Grayscale เนาะก็ครั้งนี้เขาก็ไปเปรยว่าถ้าไม่ผ่านเนี่ยจะฟ้องกลตแล้วนะครับ ไม่รู้จะฟ้องได้จริงป่ะนะยังไงก็ต้องสู้กันอยู่อย่างหนักนะครับผมในช่วงนี้ก็ต้องรอลุ้นนะครับผมสำหรับปีนี้จะมี approve หรือเปล่า แต่ก็ถ้าเป็นที่ทางอเมริกาเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว Future ETF เนาะซึ่งมันก็ไม่ได้ส่งผลดีอะไรมากนักเกี่ยวกับราคา Bitcoin นะครับแต่ถ้าเป็น Bitcoin ETF เนี่ยหรือว่าเป็น Spot ETF เนี่ยยังไงเขาก็จะต้อง มีการซื้อ Bitcoin มา back ตัวกองของเขาเอาไว้จริงๆนั่นเองหรือว่ามี Bitcoin จริงๆนั่นแหละนะครับผมซึ่งก็จะส่งผลที่ดีต่อราคาตลาดของ Bitcoin นั่นเองนะครับอันนี้ก็ต้องรอจับตานะว่าจะเป็นยังไงนะครับแต่ก็โอเคไม่มีปัญหานะครับผมที่ออสเตรเลียก็มาก่อนก็โอเคนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าในช่วงที่เปิดการซื้อขายเนี่ย ยอด volume จะเท่าไหร่นะครับผมซึ่งก็คาดการณ์นะครับผมคาดการณ์ว่ามีโอกาสหรือว่าตั้งเป้าหมายแล้วกันว่าจะ1 billion โอ้โหเรียกได้ว่า คาดการณ์หรือว่าคาดหวังแล้วกันว่า volume จะไปถึงประมาณ 1,000 ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐเนาะไม่รู้จะถึงแบบนั้นหรือเปล่านี่ต้องรอจับตากันดูนะครับต่อมานะครับถ้าเราพูดถึงในเรื่องของ Bitcoin นะครับขอพูดถึง altcoin กันบ้างนะถ้า Bitcoin ราคาเติบโตผมคิดว่า altcoin ก็น่าที่จะ เกิดความคึกคักขึ้นมาอยู่พอสมควรนะฮะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเราดูในส่วนของตัวชาร์ต ในเรื่องของ Crypto Market Cap นะครับที่ไม่รวม Bitcoin เนาะหรือว่าตัว Index ที่วัดในส่วนของตัว altcoin ต่างๆนั่นเองในขณะนี้เรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มตัวในการที่จะทำในส่วนของตัว Head and Shoulder ไม่รู้ว่า จะถึง neckline ตรงนี้หรือเปล่านะครับผมจะได้ขึ้นไป test neckline ตรงนี้แล้วก็ break ขึ้นไปได้อันนี้น่าจับตามองเหมือนกันนะครับสำหรับตัว ชาร์ตในส่วนของ Market Cap นะครับยังไงก็ขอให้เป็น ทำ Head and Shoulder ที่เป็น invert นะหรือว่า invert head and shoulder นั่นแหละนะครับหรือว่า head and shoulder กลับหัวนั่นแหละนะครับขอให้เป็นแบบนั้นนะครับซึ่งเดี๋ยวเรามาดู altcoin ตัวแรกกันบ้างนะครับที่ถือว่ามีข่าวในขณะนี้นะครับแล้วก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์เก่าแก่นะครับก็คือ Monero นั่นเองหรือว่าเหรียญ XMR นั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นโปรเจกต์ที่ทำในเรื่องเกี่ยวกับ Privacy Coin นั่นเองถือว่าเป็นอันดับหนึ่งใน category ของตัว Privacy Coin เลยนะสำหรับตัว Monero นะครับผมไม่ค่อยได้พูดถึงแล้วนะสำหรับโปรเจกต์นี้นะฮะก็ถ้าใครมีข้อมูลอะไรจะเสริมยินดีนะคอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับซึ่งล่าสุด เตรียมที่จะทำการ hard fork หรือว่าเตรียมที่จะอัปเกรด หรือว่าพัฒนานั่นแหละเนาะในส่วนของตัว Network ของ Monero นั่นเองในเดือน July ที่จะถึงนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการ hard fork เนี่ยก็จะ hard fork ที่ในบล็อกที่ 2,668,888 นะครับผมก็ราวๆเดือน July นั่นแหละนะครับผมซึ่งการอัปเกรดในครั้งนี้นะครับจะสามารถที่จะให้ Network นะครับผมมี Scanning Time เนี่ยลดลงไปกว่า 40% เนาะหรือว่าแทบจะครึ่งๆนะครับผมก็ถือว่ามีการใช้งานที่ค่อนข้างเร็วเนาะรวมถึงในเรื่องของ การ encryption เนาะหรือว่าการเข้ารหัสต่างๆ ก็จะเร็วเพิ่มมากขึ้นจากเทคโนโลยี ที่เขาจะนำเอามาใช้ในการ hard fork ในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่ คือเราก็ไม่รู้หรอกเนาะว่าในเรื่องของตัวพื้นฐานเนี่ยโอเค hard fork แล้วมันจะดีหรือว่าไม่ดียังไงนี่ผมก็ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญอยู่แล้วนะฮะแต่หมายถึงว่าเวลาที่มันเกิด hard fork หรือว่ามีข่าวว่ากำลังที่จะ hard fork ก็มีหลายตัวเหมือนกันที่โอเค สมมติเดือน July ใช่ไหม Monero จะ hard fork ช่วงเนี้ยช่วงตอนนี้จนถึงเดือน July เนี่ยหรือว่ามันเป็นความคาดหวังซึ่งหลายคนชื่นชอบในการที่จะซื้อบนความคาดหวัง ถ้าใครจำ Cardano กันได้จะ hard fork mainnet คาดหวังถูกต้องไหมพอ hard fork ปุ๊บ โอ้โห drop ร่วงเทกระจุยนะฮะ แต่เวลาที่คน คาดการณ์และกันประมาณนั้น หรือว่าคนกาวเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะส่งผลราคาส่งผลต่อราคาเหมือนกัน อันนี้ก็ต้องรอจับตาเนาะว่า Monero จะ มีการซื้อบนความคาดหวัง แล้วก็การขายบนความจริงหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอ จับตากันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Luna หรือว่า Terra กันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ถือว่าเติบโตมาค่อนข้างแรงเนาะราคาปรับตัวขึ้นไปกว่า 20%นะครับในช่วงที่ หลาย ๆ ตัวก็แดงๆเหมือนกันในเมื่อวานนี้นั่นเองนะ แต่ตอนนี้ก็โอเค ผมว่าหลายตัวน่าจะเขียวฟินๆนะฮะ แต่ก็ Luna ถือว่าเขียวมาก่อนชาวบ้านเขาเลยนะครับผมซึ่งถ้าเราเข้าไปดูข้อมูลของ ในข่าวนี้นะครับผมซึ่งโอเคแหละสาเหตุหลักๆ ก็คงไม่สามารถตอบได้นะว่าเป็นสาเหตุอะไรที่มันเป็นตัวตั้งตัวตีที่จะให้ราคา Luna เติบโตนะฮะแต่ด้วยความที่โปรเจกต์มันค่อนข้างดีอยู่แล้วเนาะแล้วก็การที่ stablecoin อย่าง UST เนี่ยมันมีการเติบโตที่ค่อนข้างเยอะล่าสุดแซง Binance USD หรือว่า BUSD ไปเรียบร้อยแล้วนั่นเองก็สะท้อนในเชิงของการใช้งานหรือว่าความต้องการของ UST ที่เพิ่มมากขึ้น ก็เลยได้ส่งผลให้มีการ burn เหรียญ Luna เยอะเพิ่มมากขึ้นถ้าใครจำกันได้ในข่าว3-4 วันที่ผ่านมาเนาะที่ผมเอาในเรื่องของตัวข้อมูลว่าโอเค Luna burn ทุกๆวันวันละ 1 จุดกว่าล้านทุกวันเลยอ่ะ มันก็ส่งผล ต่อราคาอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับยังก็ต้องรอดูนะว่าอนาคต จะเป็นยังไงนะครับสำหรับ Luna แต่คิดว่าโปรเจกต์ก็คงดีเนาะก็ยังไงรอ ติดตามสถานการณ์ Luna กันอย่างใกล้ชิดเลยนะครับแล้วก็ไม่ได้มีแต่แค่ตัว UST นะยังมีในเรื่องของคุณโดควอนนะครับที่ ตัว Luna Foundation Guard เนี่ยได้ทำการซื้อ Bitcoin เพิ่มเข้าไปอยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ ตอนนี้ก็ปาเข้าไปกว่า 42,530 BTC เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าจัดหนักอยู่พอสมควรเนาะซื้อครั้งล่าสุดที่หนักๆเนี่ยราวๆสักวันที่ 13 กับวันที่ 15 นะครับยังก็ต้องรอจับตาดูว่าจะซื้ออีกทีเมื่อไหร่นะครับผมเนี่ยซึ่งถามว่า 42,000 500เนี่ยเยอะหรือไม่นะครับ ก็เรียกได้ว่าตอนนี้ Terra หรือว่า Luna Foundation Guard เนี่ยซื้อไปแทบที่จะถึง หรือว่าแทบที่จะเท่าเทียมกับ Tesla Tesla ถือ Bitcoin อยู่ 42,900 Terra ถืออยู่ 42,500 อีก 400 Bitcoin เท่านั้นฮะ Luna สู้เขานะครับผม สู้พี่อีลอนมัสหน่อยนะฮะ นะก็จะได้เป็นอันดับ 2 รองจาก MicroStrategy นั่นเองนะครับ ไม่รู้ว่าถ้ามันมาลดต้นคอแบบนี้ Tesla จะทนได้ไหมนะครับผมไม่รู้จะซื้อไปอีก 80,000 หรือเปล่า โอ้โห อันนี้กาวนะฮะ พูดเล่นนะครับผม แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะ ต้องรอจับตานะฮะ ถ้าก็เป็นไปได้นะ สมมติถ้า Luna ซื้อขึ้นมาแซง Tesla พี่อีลอนมัสอาจจะ ไม่ยอมก็ได้นะฮะ อันนี้ก็ขอให้เป็นแบบนั้นละกันนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูที่ทาง Cardano กันบ้างนะครับ ก็ล่าสุดช่วงนี้ช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่ามีหลายโปรเจกต์ที่เข้าไปบิวหรือว่าสร้างอยู่บน Cardano Blockchain นะครับปาเข้าไปกว่า 400 new project นะครับ แล้วก็ได้ทำให้ตอนนี้รวมโปรเจกต์ทั้งหมดนะครับ เกือบๆที่จะถึง 1,000 หรือว่าราวๆสักเกือบๆ900 โปรเจกต์นั่นเองนะนี่เป็นข้อมูลที่มาจากทาง Input Output ฮ่องกงนะครับผม Official Twitter เลยก็ว่าได้นะสำหรับโปรเจกต์ต่างๆที่ build อยู่บน Cardano นะครับยังต้องรอจับตานะว่าโปรเจกต์ต่างๆที่ build มาแล้วเนี่ย จะได้รับความนิยมในการใช้งานมากน้อยแค่ไหนนะครับ ซึ่งถ้าเราเข้าไปดูนะครับผมตอนนี้ก็มีข่าวในส่วนของตัวโปรเจกต์ NFT ตัวใหม่นะครับผมบน Cardano ก็คือ Cardalonia นั่นเองนะครับผมซึ่งล่าสุดได้ปิดระดมทุนนะครับไปกว่า 14 ล้านบาทนะอันนี้เป็นข้อมูลที่มาจากทางสยามบล็อกเชนยังก็ต้องขอขอบคุณสำหรับข้อมูลกันมากเลยนะครับ ชื่อเท่นะ Cardalonia นะครับผมซึ่งหน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณแบบนี้เนาะสามารถจะเข้าไป create เป็น Metaverse นะครับผมสร้างที่ดินไปลุยอะไรแบบนี้ก็ส่วนตัวผมไม่เคยได้เข้าไปซื้อนะแต่ก็เว็บไซต์ถือว่าทรงดีอยู่พอสมควรนะครับผมซึ่งก็เหรียญเนี่ยก็จะชื่อว่า LONIA นะซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นผมไม่ได้มาแนะนำในการลงทุนเนาะแต่ก็อยากที่จะให้เข้ามาศึกษาโปรเจกต์ Metaverse บน Cardano กันละกันนะครับ อาจที่จะเป็นอีกหนึ่งโอกาสก็เป็นไปได้นะอยากจะต้องรอจับตาสถานการณ์ของ ADA กันอย่างใกล้ชิดเลยนะ ผมคิดว่าคนไทยน่าที่จะรอ ADA กันอยู่นะครับผมหลายคนเป็นแฟน ADA กันเนาะรวมถึงนะครับผมมีข่าวในเรื่องของตอนนี้ Bridge ERC 20 หรือว่าสามารถที่จะ Bridge Token ที่อยู่บน Ethereum ผ่านทาง Singularity Net กันได้แล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็สามารถที่จะ bridge เหรียญที่อยู่บน Ethereum มาได้แล้วในขณะนี้ We are live เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็หลายคนเข้าไปลองใช้ก็บอกว่า ERC Converter นะครับผม is live and working smoothly หรือว่ามาใช้งานที่แบบไหลลื่น ฟินๆ กันไปประมาณนั้นนะฮะ ก็ส่วนตัวผมไม่เคยได้เข้าไปใช้เลยนะ ถ้าใครอยากเข้าไปลองก็ลองเข้าไปดูกันละกันนะครับผมสำหรับตัว Bridge .singularitynet.io เว็บไซต์หน้าตาเป็นแบบนี้ยังไงก็ลองเข้าไปศึกษา ดูกันแล้วกันนะครับ สามารถที่จะ bridge จาก Ethereum มายัง Cardano หรือว่าจะ bridge กลับก็สามารถทำได้ลองดูแล้วกันนะครับ ต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูที่ทางอีกหนึ่ง altcoin อย่าง Astar กันบ้างนะครับ ก็เพิ่งที่จะ เป็นแบบเหรียญใหม่ๆเลยนะ เพิ่งที่จะ list อยู่ใน Exchange นะครับ แล้วก็เพิ่งที่จะชนะการประมูลที่อยู่บน Polkadot Ecosystem เมื่อปลายปีที่แล้วนี่เองถือว่าเป็นโปรเจกต์น้องใหม่นะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับผม เหรียญ เยน Stablecoin นะครับ JPYC นะครับผมตอนนี้ available on Astar Network หรือว่า Astar Blockchain เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ถือว่าเป็นหนึ่งเรื่องที่แปลกดีเหมือนกันนะผมก็เพิ่งเคยได้ยินในส่วนของตัว Stablecoin ที่เป็นเงิน Japan นะครับ ซึ่งผมก็ลองเข้าไปดูข้อมูลเนาะก็คือทาง Astar เนี่ย เป็นโปรเจกต์นะครับผมที่ สร้างหรือว่าผู้สร้างของเขาเนี่ยก็คือมาจากทางประเทศญี่ปุ่นนั่นเองนะครับผมซึ่งก็ อยู่บน Polkadot Parachain เนาะแล้วก็เป็น EVM ที่จะโฟกัสในเรื่องของการ connect different blockchain นะครับหรือว่าต้องการที่จะ connect ตัวโปรเจกต์ต่างๆ ให้ เชื่อมต่อหรือว่าเข้ามา bridge หรือว่าเข้ามาพูดคุยกับโปรเจกต์อื่นๆ ที่อยู่บน Polkadot ได้นั่นเองถ้าเราดูเนาะ Astar เป็นตัวนี้นะครับผมเป็น Parachain อันนี้เนาะก็ connect Ethereum connect Cosmos นะครับแล้วก็ connect อื่นๆ เพิ่มเติมก็ว่ากันไปนะครับผมซึ่งก็เป็นหนึ่งโปรเจกต์ของทางญี่ปุ่นนะก็ถือว่า ไม่ค่อยได้เห็นข่าวเท่าไหร่นะโปรเจกต์ของทางญี่ปุ่นนะฮะก็ต้องรอดูนะว่าตัว Astar นี่จะเป็นยังไง แต่ผมคิดว่าก็น่าที่จะ มีแฟนคลับอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เพราะว่า ก็ได้รับ การ support ของแฟนๆ Astar ในการ crowdloan หรือว่าที่ชนะการประมูลที่อยู่บน Polkadot ไปช่วง ปีที่แล้วอะไรแบบนี้นะฮะ ก็ถือว่าน่าสนใจดีเหมือนกันสำหรับตัว EVM Hub on Polkadot เขาก็ต้องการตั้งใจที่จะเป็นแบบนั้นเนาะ ก็คือเป็น EVM นะสำหรับตัว Astar นะครับยังไงก็ขอให้แฟน Astar ช่วงนี้ฟินๆ ผมเห็นชาร์ตก็ กำลังที่จะทำ Cup and Handle เหมือนกันนะยังไงก็ต้องรอจับตาแล้วก็ลองศึกษากันดูแล้วกันสำหรับตัวโปรเจกต์นี้นะครับเพื่อนๆคนไหนที่ต้องการ support ช่องนี้นะครับยังไงอย่าลืมนะฮะเข้าไปสั่งซื้อเสื้อตอนนี้ ลายยังเป็นลายเดิมอยู่นะครับผมก็คือ BTC กาวนะครับผมเรียกได้ว่าตอนนี้คนต้องการกาวอยู่พอสมควรนะฮะนี่ แต่เป็นกาว TOA นะตอนนี้นะครับผมเข้าไปสั่งซื้อกันได้ใน Shopee นะหมดแล้วหมดเลยนะครับผมเรียกได้ว่าช่วงนี้ผมคิดว่าหลายคนต้องการความคึกคักเนาะก็เลยเอามา restock อีกครั้งหนึ่งนะครับยังไง เข้าไปกดสั่งกันได้นะครับผมลิงก์ด้านใต้คลิปวิดีโอ นี้นะครับรวมถึงผู้คนไหนนะครับที่ต้องการ support ยังไงอย่าลืมกดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับสามารถที่จะสั่งซื้อกาแฟหรือว่าจะกดดูในส่วนของตัว Ecosystem Content หรือว่าข้อมูลพิเศษต่างๆนะครับผมซึ่งล่าสุดผมก็ได้โพสต์ในส่วนของ ตัว THORChain นะครับผมหรือว่าเหรียญลูนเนาะก็เรียกได้ว่าข้อมูลค่อนข้างที่จะ อัดแน่นอยู่พอสมควรนะครับ คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆกันมากๆเลยนะ เพราะว่า Rune ก็ถือว่าเป็นหนึ่งโปรเจกต์ที่ล้มลุกคลุกคลาน เรียกได้ว่าโดนแฮ็กนะครับผมกระท่อนกระแท่นไปก่อนหน้านี้ตอนนี้ชักเริ่มที่จะ กลับมา comeback นะครับ ก็คิดว่าข้อมูลต่างๆที่ผมได้รวบรวมมาข้อมูล research นี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆมากๆเลยเนาะยังไงก็ถือว่าเป็นหนึ่งช่องทางในการ support ช่อง Crypto Dog กดปุ่มจอยด้านใต้คลิปนี้แล้วก็ กด ดูในส่วนของตัว Exclusive Content ก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้มีเพียงเท่านี้นะขอบคุณที่รับชมกันจนจบนะครับ สวัสดีครับ